ตีเป็นแปดศูนย์พระพระสงฆ์ตีเป็นแปดเนาะ
ค่ะ
แล้วก็โมโหตีเป็นศูนย์แต่ว่าลัทธิของแต่ละคนนี้ก็ไม่เหมือนกันอีกแหละใช่ไหมเนาะครับ แต่ปู่ชอบส่วนตัวนี่ชอบเจ็ดนะครับ
ชอบเลขเจ็ด
ชอบเลขเจ็ด
แต่ว่าปู่ฝันครั้งเดียวเลยใช่ไหมคะไม่มีฝันแบบอย่างอื่นเพิ่มเติมใช่ไหมคะปู่
ฝันครั้งเดียวคุณโยม
อ๋อค่ะ
ฝันครั้งเดียว
ก่อนตื่นนอน
ครับ
ตอนใกล้จะสว่างใช่ไหมคะ
ใกล้จะสว่างและใกล้จะตีสามแล้ว
ฝันก่อนสีแจ้งเนาะค่ะท่านผู้ชม
เออฝันใกล้จะแจ้งนะครับผมเนาะ ส่วนใหญ่เขาว่าฝันใกล้จะแจ้งนี่จะฝันแม่นนะครับปู่
อ๋อ
ครับ
ท่านหนึ่งบอกว่าเจ็ดแปดศูนย์
เจ็ดแปดศูนย์ อืมเนาะพ่อปู่ท่านชอบเจ็ดนะครับ พระสงฆ์ก็ตีเป็นแปดนะครับโมโหก็ตีเป็นศูนย์ เจ็ดแปดศูนย์นี่บอกแล้วก็เอาเป็นอายุคุณแม่ด้วยแปดหนึ่ง ส่วนตัวปู่ชอบไหมครับเจ็ดแปดศูนย์นี่ครับ
อ๋อก็ชอบอยู่เหมือนกันคุณโยม
เพราะว่าเลขสวยนะปู่นะเจ็ดแปดศูนย์
เลขสวยเลขสวยเลขสวย
ครับ ถ้างั้นวันนี้ก็ เอาแนวทางโชคลาภฝาก เอฟ ซี นะครับผมเจ็ดแปดศูนย์ปู่ท่านก็เป็นนิมิตฝันของปู่แอดมินก็ตีตีเอาเองนะครับผมเนาะ นะครับ ก็เป็นครั้งแรกนะครับผมที่ทางช่องนี้ได้มาถ่ายทำปู่เนาะนะครับ แต่ส่วนใหญ่นี่ปู่นิมิตฝันบ่อยไหมครับปู่
ก็ฝันบ่อยนะไม่ไม่เชิงนิมิตหรอกคุณโยม
อ๋อครับ
เป็นความฝันธรรมดา
เป็นความฝัน อ๋อครับแต่ว่าปู่ก็ไม่เคยเอามาตีหรือว่ามาเสี่ยงโชคลาภ
ไม่เคยเอามาเสี่ยงโชคลาภสักทีเลย
อ๋อครับ ก็คือเป็นครั้งแรกเนาะที่ว่าทางช่องนี้ได้มาถ่ายทำเพื่อที่ว่าจะได้นำแนวทางมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมเนาะนะครับก็เป็นแนวทางให้นะครับผม งั้นก็เป็นเจ็ดแปดศูนย์เนาะเพราะว่าปู่ชอบเจ็ด แล้วก็แปดนี่แทนพระสงฆ์แล้วก็โมโหนี่ตีเป็นศูนย์แล้วก็อายุของคุณแม่แปดหนึ่ง
อืม เป็นหนึ่ง
ครับ ครับผม ท้ายคลิปเนาะเดี๋ยวก็จะไปหาอาจารย์น้อยต่อนะครับผมเนาะเพราะว่า
ใช่ใช่ใช่
อาจารย์น้อยนี่ก็ได้รวบรวมเงินส่วนนั้นนะครับผมเนาะมาให้กับคุณแม่ของปู่นะครับผมเป็นค่ารักษาพยาบาลนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายนี้ใช่ไหมครับปู่
ใช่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 
ครับก็ รายจ่ายก็ค่อนข้างที่จะเยอะเนาะค่าในการรักษานะครับผมก็อนุโมทนาสาธุบุญกับท่านผู้ชมที่ร่วมบุญกันมานะครับผม ว่าทางครอบครัวนี้ก็รายได้ก็ไม่ค่อยมีใช่ไหมครับปู่
ใช่ น้องสาวคนเล็กเรียนจบมาก็ไม่มีงานทำ ก็ดูแม่เพราะว่าดูแม่
ครับ อ๋อครับ
แม่ป่วยมานานแล้ว
ครับ อืมครับคือตอนนี้ปู่ก็ยังอยากจะสร้าง ศาลา
ศาลา
ศาลาปฏิบัติธรรมอย่างนี้ใช่ไหมครับปู่
ใช่ศาลาปฏิบัติธรรม
อืมครับก็ถ้าว่าได้โชคได้ลาภยังไงก็จะได้ร่วมบุญกันกับปู่อีกครั้งเนาะถ้าเกิดเรามีบุญสัมพันธ์กันนะครับ
จ้ะจ้ะจ้ะ จ้ะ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 
ครับก็ขอขอบคุณปู่มากๆนะครับผมที่ได้นำแนวทางความฝันมาเล่าสู่ท่านผู้ชมฟังนะครับผม ส่วนส่วนตัวปู่ท่านชอบเจ็ดนะครับแอดมินก็เลยตีเป็นเจ็ดแปดศูนย์นะครับ แล้วก็เป็นอายุของคุณแม่นะครับที่ประสบอุบัติเหตุขาหักทั้งสองข้างนะครับผมอายุท่านแปดสิบเอ็ดปี
จ้ะ
ครับแปดสิบเอ็ดปีนะครับผมเนาะก็ขอขอบคุณปู่นะครับผมเนาะที่ได้นำแนวทางมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมนะครับผม
จ้ะจ้ะจ้ะ
ครับของปู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
อืมคุณแม่ของปู่ท่านนี้นะคะอาจารย์
อืม ครับ
ครับ
ค่ะ
วันนั้นเนี่ยอาจารย์รวบเงินรวบรวมเงินมาได้เท่าไหร่ครับ
อ่าหนึ่งหมื่นบาทพอดีเลย
โอ้ครับคือว่าหนึ่งหมื่นบาทนี่ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเลย
ก็จริงๆค่าใช้จ่ายมันก็ไม่ทั้งหมดหรอกเพราะว่ามันต้องใช้ในการรักษาพยาบาลท่านอยู่เนืองๆเพราะว่าด้วยอายุอานามท่านแปดสิบเอ็ดแล้ว
ครับ
ถ้า แข้งขาหักขึ้นมาเอาพูดตรงๆว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะหายขาดนี่แทบเป็นศูนย์เลย
อ๋อครับ
ก็ ก็น่าจะ เพราะว่ากระดูกคนแก่เนาะมันจะประสานต่อกันคืนน่าจะยาก
ครับ
เพราะว่าท่าน อาจจะต้องได้นั่งรถเข็นหรืออะไรพยาบาลไปอีกนาน
อืม
น้องสาวท่าน
ครับ
เรียนจบ มาคือจริงๆท่านขาหักสองครั้งนะ
คุณแม่
รอบแรกรอบแรกนี่ขาหักข้างเดียว
อ๋อ
หลายปีแล้วขาหักข้างเดียวแต่ก็ยัง
อ๋อ
ค่ะ
พอพยุงไปนู่นไปนี่ได้
ครับ
แล้วน้องสาวท่านเรียนจบจะไปทำงานแต่พอ แม่ประสบอุบัติเหตุก็ต้องมาอยู่ดูแลก็คือ
อืมครับ
ไม่มีงานไม่ได้ทำงาน
ครับ
ต้องมาอยู่ดูแล เมื่อพอมาปีนี้ล้มอีกแล้วหักหักซ้ำอีกทั้งสองข้างเลยทีนี้
อื มครับครับ
หักสองท่อนทั้งสองข้าง
ครับ
ก็คือเท่ากับว่า หักสองสองครั้ง ทีนี้ก็คือนั่งรถเข็นเลย
อืมครับ
น่าจะ ใช้เวลาถ้าขนาดคนหนุ่มคนคนหนุ่มคนสาวอย่างเราเนี่ยถ้าแข้งขาหักขึ้นมาน่าจะรักษาหลายเดือนเลยแหละ
ครับ
แล้วคนแก่นี่ ไม่ใช่ว่าแช่งท่านเนาะคิดว่าน่าจะน่าจะเปอร์เซ็นต์หายขาดหายเป็นปกตินั้นยาก
ครับ ครับด้วยที่ว่าอายุเยอะแล้วอืมครับ
ใช่แล้วคือหลวงพ่อท่านมาบวชเป็นพระอยู่ก็จะไปดูแลก็จะลำบากปัจจัยการเงินการอะไรต่างๆก็จะลำบากแล้วน้องสาวท่านก็ไม่ได้ทำงาน
ครับ ครับ อืมก็คือว่าทางครอบครัวก็ไม่มีรายได้นะครับผม
ก็ อาจจะมีนิดๆหน่อยๆก็ไม่พอค่าใช้จ่ายเนาะท่าน
อ๋อครับ
พูดถึงไปแล้ว
ครับครับ
ทีนี้ แต่ว่าไอ้หนึ่งหมื่นบาทนี่คือหลวงพ่อท่านว่าประมาณสักหนึ่งหมื่นน่าจะพอค่าใช้จ่ายในไป เกี่ยวกับค่ารถค่าลาค่ารักษาพยาบาลค่ากินค่าอยู่น่าจะได้ระยะหนึ่ง ท่านถ้าท่านจะขอมากกว่านั้นท่านก็เกรงใจเพราะถ้าท่านท่านเป็นคนขี้เกรงใจหลวงพ่อเนี่ยท่านเป็นคนขี้เกรงใจ
อืมครับ ครับ ครับ อืมครับ
ท่านไม่กล้าขอมากกว่านั้นเพราะว่าประมาณสักหมื่นหนึ่งเนอะแต่จริงๆค่าใช้จ่ายมันเกินนั้นอยู่แล้วเพราะว่ามันต้องรักษากันไปอีกนาน
ครับ ครับ ครับอืม
แต่ที่ขอมาหมื่นหนึ่งนี่ก็คือว่า ก็ คิดว่าเราน่าจะพอรวบรวมไหว
ครับอืม
เราน่าจะพอรวบรวมไหวแค่นี้เราน่าจะรวบรวมได้
ครับ
ก็เลยพอได้เป็นครบหมื่นก็ประกอบกับทางนู้นท่านก็นัดท่านแล้วทีแรกว่าจะรอแอดมินพอดีแอดมินติดธุระ ติดธุระแล้วก็ อาจจะติดต่อคลาดเคลื่อนกันนิดหน่อย
ครับ
เนาะ ทีนี้ไอ้ครั้นจะรอถัดไปเป็นวันหลังถ้าก็นัดทางนู้นเขาไว้แล้วท่านก็ ท่านก็รอทางนู้นเนาะ
ครับ
แม่ทางแม่ทาง น้องสาวท่านก็รอทางนั้นพระอาจารย์ท่านก็รอทางนี้ก็เลยตัดสินใจอ้าวเราไปเราไปเลยก็ได้เดี๋ยวถ่ายคลิปย้อนหลังเอาเดี๋ยวถ่ายถ่ายเป็นถ่ายคลิปเป็นไลฟ์สดไปปรากฏว่า อ่าพออาจารย์ถ่ายไลฟ์สดก็ ถ่ายลงใน Facebook ส่วนตัวเนาะอาจจะมีบางคนก็เห็นบางคนก็ไม่เห็นเนาะวันที่เอาเงินไปมอบ
ครับ อืมเพราะว่า
ทีนี้แต่หลวงพ่อท่านน่ะอยากขอบคุณ เอฟ ซี เอง
ครับ
มากมากกว่าเพราะว่า เอฟ ซี ที่ที่ไม่ได้เป็นเพื่อนกับอาจารย์ใน Facebook เขาก็ไม่ได้เห็นคลิปไม่ได้เห็นอะไรเนาะท่านก็อยากจะขอบคุณเองจากกับจากตัวท่านเองมากกว่าอยากขอบคุณ เอฟ ซี อ่าทุกคนที่ร่วมบริจาคมา ก็เลยปรึกก็เลยว่าเดี๋ยว คุยกับแอดมินว่าหลวงพ่อท่านอยากขอบคุณโยมที่ช่วยอนุเคราะห์บริจาคทำบุญร่วมกันมา ก็เลยได้ นัดกันมาถ่ายวันนี้เนาะ
ก็ถือว่าอืม
ค่ะ
อ่า
ได้โชคได้ลาภกับปู่ท่านเนาะก็จะได้ร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลเนาะนะครับงวดนี้ถ้าว่ามีโชคมีลาภนะครับท่านผู้ชม
ใช่ ใช่
เนาะ
ปู่ก็ให้มาแค่เจ็ดแปดศูนย์แล้วก็แปดหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เลขแนวทางของปู่เขาเนาะ
อาจารย์ ตามความคิดอาจารย์นะอาจารย์ว่าเลขเจ็ดท่านชอบเจ็ดตัวเดียวนี้ ลองวิ่งเจ็ดเผื่อไว้หน่อยก็ดีนะ
อืมวิ่งเจ็ด
อ่าวิ่งเจ็ดเผื่อไว้
ค่ะ
อืมครับ
เผื่อเผื่อใครชอบเลขวิ่ง
ครับวิ่งเจ็ดเนาะ
ก็ ไม่แน่นะอาจจะ เจ็ดนี่มีเปอร์เซ็นต์อยู่
อืมครับ
เจ็ดนี่มีเปอร์เซ็นต์อยู่
ครับ อืมแล้วก็ นะครับผม
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของปู่วัดป่านะคะทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะก็ฝากตามโค้งสุดท้ายด้วยนะคะเผื่อปู่ฝันดีนะคะวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ